เอาเป็นว่าเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเกิดเหตุเด็กหญิงวัยสี่ขวบเท้าติดบันไดเลื่อนห้างดังย่านบางนาในเขตอำเภอบางพลีสมุทรปราการบาดเจ็บ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เท้าข้างขวา บาดเจ็บ เจ้าหน้าที่ห้างต้องรื้อบันไดเลื่อนเพื่อช่วยเด็กออกมาก่อนประสานกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล ครอบครัวระบุว่าเสียค่ารักษาพยาบาลไปกว่า เจ็ดพัน นักข่าวไปเจอกับผู้ปกครองคือคุณแม่ แม่บอกพาลูกสาวสองคนไปเล่นที่สวนสนุกในร่มในห้างเล่นหมดเวลาพาลูกสาวกลับ จังหวะลงบันไดเลื่อนใกล้จะสุดทางลงแล้ว
คือคนที่ไปด้วยกันก็ช่วยกันเตือนแล้วว่าจะถึงแล้วนะจะสุดทางและเตรียมเดินนะ
จังหวะนั้น
ลูกสาวคนโตเดินออกตัวไปละแต่ปรากฏว่าไปชนน้องสาว
แต่ น้องสาวสี่ขวบ
เซแล้วก็ล้มพอล้มเสร็จเท้าก็เลยไปติดกับขอบบันไดเลื่อนแล้วถูกดูดเข้าไปค่ะ
เพราะดีที่มีคนมีสติกดปุ่มหยุดบันไดเลื่อนแต่ต้องใช้เวลาระยะหนึ่งก่อนที่เครื่องจะหยุด สามีตะโกนขอความช่วยเหลือให้เจ้าหน้าที่ห้างทราบว่ามีเหตุการณ์ หลังจากนั้นหลายฝ่ายเข้ามาตรวจสอบใช้เวลารวมสักครึ่งชั่วโมงกว่าจะเอาน้องออกมา ซึ่งแม่บอกมันช้าเกินไป
แล้วลักษณะเหมือนคุณแม่มองว่าเหมือนไม่เคยมีการซ้อมหรือวางแผนรับมือกับเหตุการณ์แบบนี้เลยคุณพ่อก็ยังรู้สึกไม่ดีด้วยว่าระหว่างเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่เอาฉากมาปิดกั้น
จากที่เล่นเสร็จก็หมดเวลาเราก็กลับลงมาใช่ไหมคะในช่วงจังหวะที่ลงบันไดเลื่อน ใกล้จะสุดทางทางลงละบรรดาเพื่อนๆที่ไปด้วยกันก็บอกว่าเอ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วเตรียมเดินนะเตรียมเดินนะจังหวะนั้นเนี่ยพี่สาวเขาเนี่ยอาจจะเดินออกแล้วตัวเขาก็ไปโดนกับน้องน้องเกิดการเซแล้วก็ล้มลงพอล้มลงปุ๊บเท้ามันไป ดันกับขอบบันไดเลื่อนแล้วก็โดนดูดเข้าไป พวกที่ไปก็พยายามที่จะหาปุ่มกดปุ่มสต็อปแต่มันก็ใช้ระยะเวลาอยู่ ทางคุณพ่อเขาก็เหมือนกับตะโกนตะโกนว่าช่วยด้วยประมาณนี้เหมือนกับให้ให้ทางทางนั้นนะรู้ว่าเอ้ยมันมีอุบัติเหตุนะมันเกิดอุบัติเหตุนะแล้วภาพภาพที่เกิดเหตุการณ์ครั้งที่เรามันก็ยังติดตาเราความคิดตอนนั้นคือเหมือนกับมันจะเจ็บขนาดไหนเพราะว่าเขาใช้วิธีพอบันไดเริ่มเลื่อนอันนี้ก็จะ เจ็บเจ็บเจ็บซึ่งรองเท้าโดนดูดหายไปเลยอยากให้ทางห้างให้เคสเนี้ย เป็นเคสอุทาหรณ์กรณีที่เกิดปัญหาเนี้ยมาตรการในการรับมือเป็นยังไงจากที่สัมผัสด้วยตัวเองรู้สึกว่าเหมือนกับ มันยังมั่วอยู่ พอมันมั่วความล่าช้าในการที่จะช่วยเหลือเนี่ยมันก็ช้าไปอีก
ท่านผู้ชม คือฉากที่ปิดเนี่ยเขาคงต้องการว่า คือไม่ให้คนเข้ามาหรือจะมีการถ่ายภาพออกไปใช่ไหม
อืม
มุมหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องดีกับครอบครัวนะในแง่การช่วยเหลือ
ค่ะ
แต่ในแง่ของความล่าช้าอันนี้เราไม่อยู่ในเหตุการณ์
อืม
เอาเป็นว่าเด็กนี่ต้องระวังมากๆ
คุณแม่ก็ยังติดใจหลายอย่างนะคะทั้งความล่าช้าแล้วก็ทำไมเซ็นเซอร์มันมันไม่ทำงานหรือยังไงอยากให้เพิ่มเซ็นเซอร์บันไดเลื่อนอีกประเด็นคุณแม่บอกว่าอยากให้ทางห้างใส่ใจถามไถ่อาการน้องมั่งว่าเป็นยังไงเพราะหลังจากเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้สอบถามอะไรมาเลยแล้วน้องเนี่ยตอนนี้เป็นเหมือนมีอาการหวาดกลัวบันไดเลื่อนไปแล้วนะคะและยังดีที่กระดูกไม่แตกคุณแม่บอก
อืม หนังเปิดใช่ไหม
หนังเปิดที่นิ้วเท้าเฉยๆ
โอ้แต่เด็กสี่ขวบ